มามีคำถามอะไรอีกไหม
มีคนบอกว่าขอกำลังใจให้dek62หน่อยค่ะ
อ่
อ๋อเราเพิ่งส
อ๋อช่วงนี้เพิ่ง
า
อบกันไป
สอบกันเสร็จไป
สอบอะไรนะ
รอรู้ผลอยู่
เก้าวิชาหรือเปล่าเมื่อกี้
สอบไปแล้วเหรอ
สอบแล้วสอบแล้ว
ใช่ใช่กำลังสอบ
เอาสอบแล้วจะมาขอกำลังใจอะไรล่ะหมายถึงว่า
ผลสอบแล้วผลสอบหรือเปล่า
ทำเต็มที่แล้วแต่ว่ายังแบบรู้สึกไม่เออหน่อยหน่อย
อ๋อ support จิตใจหน่อย
เอ้า
เออ
เออ
เอา
อ่ะให้เต๋ากันคนที่ผ่านการศึกษามานานที่สุดแล้ว
อ่าใช่ใช่
สั่งมาได้
เดี๋ยวเพิ่งจบเมื่อ 2 ปีแล้ว
<laughs> อ๋อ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 
อ๋อโอเคโอเค
ครับก็ ทำใจนะน้อง
เอ้ย
เฮ้ย
อย่างเขาอาจจะแบบ
เอา
ทำไม
เอาละ
สอบอ่ะเขาอาจจะคะแนนดีก็ได้เออ
เอาคะแนนดีใช่ไหมครับผมก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดนะไม่อย่าไปกังวลคะแนนมันไม่ได้แบบกำหนดชะตาชีวิตได้อยู่แล้วนะมันก็แบบมันก็แค่
ครับ เออ
ผลสอบอะ
เออ
ใช่ไหมแล้วก็เต็มที่กับชีวิตก็พอสนุกสนุกกับมันครับ
นะ
เอออย่าไป
ผม
อืม
ซีเรียสมัวแต่นั่งเหงาเหงาอยู่
อย่าไปซีเรียสอย่าไปแบบคาดหวังว่า ไม่ได้เท่านี้จะต้อง fail จะต้องผิดหวังตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอออืม
ใช่
อืม
ดี
ใช่ใช่
เออ
อ่าน้องป๊อปปี้ล่ะยังเรียนอยู่เราให้กำลังใจหน่อย
อ๋อ ใช่ค่ะเพิ่งสอบเก้าวิชาไปเมื่อ2 ปีที่แล้วเอง
อืม
นี่เห็นไหมสดสดร้อน
เก้าวิชาคืออะไรอ่ะ
อะไร GAT PAT ใช่ไหมปีนี้ หรือเป็น TCAS
ๆ TCAS
อ๋อที่แคสเหรอ
TCAS แล้วโอเค
เราอันนี้เรา
TCAS
แสดงว่านี่ยังเป็น GAT PAT
ไม่รู้เรื่องแล้ว
ของเรา
ใช่ไหม
ใช่ยังเป็น
รุ่นเราอะไรนะโอเน็ตเอเน็ตปะ
Admission O-NET A-NET อืม
เออ
อ่า
ครับ
ค่ะก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะก็มันผ่านมาแล้วทุกคนก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะได้คะแนนเยอะๆอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ
อืม
นี่ตอนป๊อปปี้อ่านหนังสือหนักมากเลยนะกว่าเราจะเข้าได้
ไม่ค่อย
เอ้ยเก่งอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว
ไม่
สวยๆอีกแล้วสวย
เออสวยสวย
ต้องถามหมอหมออ่านหนังสือเยอะมา
ๆสวยๆ
เออเออจริง
เยอะป่ะ
ถามใช่
ถ้าถามลินนี่น่าจะมีเรื่องเยอะ
ของลิศอ่ะของลิศอ่ะสอบติดตั้งแต่เป็นโควต้า
อ่า
ก็คือจริงจริงๆลิศไม่ต้องไปต่อเอ๊ะ
คือจับฉลากได้เข้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
โอ้ยคุณนะเรียนหมอนะมาจับฉลากอะไร
โควต้าโควต้า
คุณ โอ้โห
งอนเลยงอนเลย
เออ
โควต้าคือยังไงสอบโควต้าคือ
อ่ะ
โควต้าก็คือเหมือนกับ
ยังไง
ยังไงมันยากไหม
ว่าเขาจะมี คือของลิศอ่ะของลิศเรียนหมอเนาะก็ตอนนั้นลิศอยู่ที่ขอนแก่นเขาจะมีสอบเป็นโควต้าเด็กภาคอีสานกับโควต้าทั่วประเทศประมาณนี้มันจะมี2โครงการ
อ๋อ อ่า อืม
นะครับของลิศก็ไม่สอบโควต้าเด็กภาคอีสาน
นี่เพราะว่าเราอ่ะ
เพราะว่า
มั่นใจไงเออ
เออว่าเราอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
mission
เพื่อนในห้องเก่ง <laughs> เพื่อนเนาะเราก็เลยหนีไปสอบแบบทั่วประเทศแต่พอไปเจอพวกเด็กเตรียมอุด
หนีมันหนีมัน
อ่า
มอะไรเงี้ย อ้าวกูทำอะไรของกูวะ
หนีเสือป่าจระเข้
นี่เสือป่าจระเข้แต่ปรากฏว่าสอบติดเออสอบติดคนเดียวในโรงเรียนด้วยเออ
เออ เรื่อง
ขิงขิงนิดนึงขิงนิดนึงนะครับ
แล้วตัวหนักไหมตอนนั้น
โอ้ ย
ตอนนั้นก็คือเขาหยุดให้อ่านหนังสือ2 สัปดาห์ก่อนสอบ
อ่า
ใช่ครับลิศก็
มีเทคนิคอะไรครับ
ลิศเล่นเกมก่อนอาทิตย์หนึ่ง
อ่า
จริงปะเนี่ย
อ่ะเรื่องจริงเรื่องจริง
พอยังไม่โหลดยังไม่เริ่ม
อ่าและรีแลกซ์บริหาร
เรื่องจริงเรื่องจริงเพราะว่าลิศเป็นคนแบบว่าไม่อยากเครียดเยอะ
อ๋อ
ขอเล่นเกมก่อนที่น้องๆอย่าทำตามนะครับมันเป็นวิธีที่ผาดโผนนิดนึง
ไม่ดีไม่ดี
เออมันเป็นวิธีที่ผาดโผนต้องประเมินตัวเองก่อนว่าทำได้ไหม
ต้องมีความรู้ประมาณหนึ่งแล้วเออ
ต้องคิด ต้องคิดก่อนว่าเรามีความรู้ระดับไหนแล้วลิศก็ขอเล่นเกมก่อนอาทิตย์หนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งอาทิตย์ก่อนสอบขออ่านใกล้ๆแล้วกันลิศก็
เออ
อ่า
แบ่งเป็นคณิตศาสตร์1วันภาษาไทย1วันภาษาอังกฤษ1วันแล้วก็วิทยาศาสตร์2วันอะไรที่แบบเปอร์เซ็นต์เยอะแล้วก็จะให้วันเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันก็สอบติดเอง
โอ้
คนเดียวในโรงเรียน
คนเดียว
คนเดียว คนเดียวในโรงเรียนแค่นั
เพราะว่าในโรงเรียนมีคนสมั้ครสอบทั้งหมด
้นโอ
คนเดียวหนึ่งคน
ยอะไรนะครับ อ้าว <laughs> ไม่ใช่ก็
ไม่นะเด็กสาธิตนี่เรียนเก่งนะ
เออ
ขึ้นชื่ออยู่ขึ้นชื่ออยู่
ทั่วประเทศก็เยอะอยู่
อ่า
เออ
คุณภาพอยู่
มีน้องๆถามมาด้วยนะว่าแบบพี่ฤทธิ์อะคือตอนเนี้ยก็ยังเรียนหมออยู่ไปด้วย
ใช่
ควบคู่กับการถ่ายเรื่องนี้ไปด้วยเออแบบมีการที่การแบ่งเวลา
ใช่ อ๋อของฤทธิ์อ่ะก็มีการแบ่งเวลาชัดเจนจริงๆฤทธิ์ทั้งเรียนหมอแล้วก็ทำวงการบันเทิงมาตอนนี้จะประมาณแบบ7-8 ปีแล้วมั้งที่ทำอย่างนี้มา
เริ่มอยู่ตัวแล้ว
ใช่ครับก็คือเราต้องแบ่งเวลาให้ชัดเจนหมายความว่าเวลาที่เราจะเรียนหนังสือคือเราต้องเรียนจริงๆอย่างเช่นฤทธิ์จันทร์ถึงศุกร์ฤทธิ์ก็ต้องล็อกเป็นตารางเรียนของฤทธิ์มีงานอะไรเข้ามาฤทธิ์ต้องเลี่ยงไว้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดเราจะมัวแต่ว่าเสียดายโอกาสเสียดายงานนู่นนี่นั่นมันจะกลายเป็นเราการเรียนก็ไม่ดีด้วยวงการบันเทิงก็ได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเราต้องแบ่งเวลาให้มันชัดเจนอย่างน้องบางคนอาจจะต้องทำพาร์ทไทม์บางคนอาจจะต้อง
อืม อืมอืม อืม อ่า อืม อืม
ไปมีเป็นตัวแทนนักกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องทำอย่างอื่น
ดูแลนู่นนี่นั่นมีภารกิจ
ร่วมกันไปด้วยอย่างเงี้ยก็อย่าลืมว่าการเรียนสำคัญที่สุดในช่วงนี้นะครับหลังจากเราได้เป้าหมายชีวิตเราได้ทางเดินไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยจะ
นี่
เล่นมากขึ้นหรือว่าจะใช้ชีวิตมากขึ้นอะไรก็แล้วแต่ว่าไปอะไรเงี้ยครับ
อดใจเรื่องเล่นเอาไว้ที่หลังก็ได้ตอนไหนก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่จะเล่นไปด้วยก็ได้แต่แค่แบ่งเวลาให้เป็นแล้วก็รู้ตัวว่าเราต้องเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าเราแบบ เรียนหนังสือค่อนข้างช้าเราก็ต้องแบ่งเวลาอ่านหนังสือเยอะหรือเปล่าเพื่อทำความเข้าใจอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นคนหัวไวเล่นเยอะๆไปเลยอ่านนิดเดียวเราก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่คนมันก็แล้วแต่คน
เออเออเนี่ยน้องๆฟังไว้แล้วเอาไปใช้ตามได้คือตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยมีสาระสุดเลยนะในไลฟ์
อืม จริงเหรออ่ะงั้นปิดไลฟ์เลยครับ
ใช่ไหม